เจ็ด เคล็ดลับที่คนรวยไม่อยากให้คุณรู้ แต่คุณควรทำตาม หนึ่ง. ใช้เงินซื้อเวลาแทนการซื้อสิ่งของ คนรวยลงทุนในสิ่งที่จะลดเวลาทำงานไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย สอง. รายได้หลายทาง ไม่พึ่งพาเงินเดือนเพียงอย่างเดียว ลงทุนในหุ้น อสังหา ธุรกิจต่างๆ แม้แต่ตอนนอนก็มีเงินเข้า สาม. รู้จักใช้หนี้เป็นเครื่องมือกู้ยืมเพื่อลงทุนในสิ่งที่สร้างกำไรได้มากกว่าดอกเบี้ย เช่น ซื้ออสังหาแล้วปล่อยเช่า สี่. ลงทุนกับความรู้มากกว่าปริญญา คนรวยเรียนรู้ทักษะที่สร้างเงินได้จริง การลงทุน การขาย การตลาด ห้า. คบหาคนที่ฉลาดกว่า และรวยกว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของ ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วย หก. ทำเงินจากความผิดพลาดของคนอื่น ซื้อทรัพย์สินในเวลาวิกฤต เช่น ช่วงโควิดคนรวย ซื้อหุ้น ที่ดินราคาตก ใช้ ความกลัวของคนทั่วไป เป็นโอกาสในการซื้อในราคาถูก เจ็ด. ทำงานเพื่อสร้างทรัพย์สินไม่ใช่หารายได้ ทรัพย์สินเท่ากับสิ่งที่สร้างเงินให้คุณได้ แม้ไม่ได้ทำงาน เช่น หุ้น บ้านเช่า ลิขสิทธิ์ ความรวยไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือการตัดสินใจและวินัย เริ่มจากลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ลงทุนในความรู้และทรัพย์สิน สร้างรายได้หลายทาง